สวัสดีค่ะพบกับช่องอัพกกอกนะคะ
ใช่เด้อจ้าเด้ อ
ตอนนี้มาอยู่ร้านนะคะยางรถนะคะ
ก็ มาช่วยพ่อเปาเนาะกับแม่ออฟนะคะ
รถ ยางรถเก่า
เอายางรถยนต์นะคะนี่
บ่เบิดก็มื้อใหม่ยังมาเอาอีก
ให้พ่นจัดให้บ่ แต่เราคงยกไม่ไหวดอก
อ๋อ มันสิเอาไปได้หลายสำไรมาแม่
ไม่รู้จะได้มากี่รอบแล้ว
มันก็ได้อยู่ได้เฮ้ย
วันนี้รอบหนึ่งก่อน แล้วก็วันหลังอีกผ่านมาก็เอาไป
อาชีไปอ่ะช่วยจับหรือว่าใส่
ให้ช่วยจับบ่เฮ้ยหรือเอาไปใส่นั่น
ใส่นั่นเลยไป เอาของพ่อเปาไม่ใส่เหรอ
ให้เขาเอ็ดโลด
เราก็กลิ้งมาให้เขาในแม่
ไม่ไม่ มันใกล้อยู่ดี อืม
มุดนั่นใช่ไหม
หมดนั่นแล้วก็มันเอาใส่แล้วซ้ำใดก็เมื่อสะกอน
อ่ะช่วยกัน
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเกือบละบ่เนาะเกือบละบ่
โอ๊ยห้า เอฟ ซี หัวขมอม
อ๋อพา เอฟ ซี แตกเลยแม่พีเกือบ ถ้างั้นก็คงเสร็จเลย
โอ้โห เอฟ ซีบอกว่า โอ้โหไม่คิดอะไร
อ๋อสวดไว้แท้
ป้า มันอย่างใหญ่เลยคืออย่างว่าใส่กันอยู่ไหนเนาะ
อย่าอย่ายากหลายเอาไปเอาเอาไปเท่าละน้อยเอามันสิตก
ยัดเต็มเลย
เออ
ไม่มาหลายรอบโอ้ยถ้าใครมีรถก็มาใส่น้ำกันนะ
พอพอ
รถพ่อพื้นจะใส่ได้หลาย
ขึ้นดันเขายังมันตก
คุณคำบูเดี๋ยว
พอแล้ว
ขึ้นข้าวคำบูเดี๋ยวมันตกได้
เออพอพอพอ
ข้าวมันไม่ได้
พอพอพอ
มีเห็นไหมเขาได้ผ้าจะมาคุ้มมัดไว้แล้ว
ค่อยๆไปค่ะ
ข้างเทิงน่ะก็ยังมันตกเอาลงมาเลยหาข้างเทิงเลย
เดี๋ยวนะคะจัดลง
เวลาลงมัน
เฮ้ยเอาเอา
เที่ยวมาเอาเอากันนะ
นี่นะคะเดี๋ยวค่อยเที่ยวมาเอาเรามาก็แวะเอาแวะเอา ป้าวันนี้แดดแรงแดดจน ร้อนมาก นี่นะคะมาเอาเอ่อยางรถนะคะเพื่อจะเอาไปรองรับเนาะ
มันเส้น
การกระแทกนะคะกับองค์ปู่
มันเส้นใหญ่ขึ้นไปแป๊บเดียวเต็มแล้ว
แต่ว่าเต็มเร็วมากแค่เราไปจับชิ้นเดียวเต็มแล้ว
แม่นหมดบ่อันอยู่ในกองนั่นน่ะ
แม่นหมด
พอเป่าสิมันสามรอบสี่รอบบนบ่
ไม่มีพ่อฟื้นเหรอเนาะ
โอ้เขาเห็นรถพ่อพูดได้เฮ้ยเราสิไปใส่สนะ
อยู่ใส
เอาเขาเห็นเราอยู่พุ่นเด้
มันมีสา
ทำไมทรงเลงเนาะ
ใช่แบบมีฝาข้างน่ะนะ แบบนี้แบบนี้ใส่ได้เยอะนะ
แม่นทรงเลงนะมันละหึ่งได้หลาย
มันก็ขุลงหมดละแบบนี้นะ อันนี้นะใช่หมดบ่คะตรงนี้นะสามสิบกว่าเส้นโอ้เยอะมาก แต่ว่ายางมอเตอร์ไซค์ไม่มีเนาะค่ะ
ไม่จ้ะไม่มี
โอ้ยางมอเตอร์ไซค์หาอึดกว้างหอนหยัง
ยากและยางมอไซค์ค่ะ
เปลี่ยนยางมอไซค์ เปลี่ยนไปเลย ยางเก่า
ยางเก่าอยากจะไปหาซื้อ
คือทางงานของเราดิเมื่อ
มีรับเส้นน้ำได้ใช่ไหม
โอ้มันบ่มีแล้วว่ะเดี๋ยวเขาไปหาซื้อร้านอื่น
โอ้ยน้ำเส้นน้ำใดก็เอาไปเทพักเลยเนาะ
ป๊าดร้อนมาก เดี๋ยวเรากลับไปถ้าใครอยากมาก็ช่วยก็มา
ร้านมอไซค์มันก็ว่ามันก็เข้าไปหาเบิ่งกันเดี๋ยวระว่างหน้าวัดนี่ว่าพระธาตุนี่นะ
อันนั้นเดอัน
โอ้ตรงหน้าวัด
เดี๋ยวก็ไปทางบ้านหน้ามีหลายร้านอยู่
เรื่องสร้างแอดนั่นเดสร้างแอด
เอาแล้วค่ะวันก่อนเอาแล้ว
แล้วบอก
กับบ้านมึงสามีอยู่
อ๋อนั่นล่ะบ้านบ้านใกล้ๆวัดนะคือสิหลายอยู่โมไซค์ร้าน
โอ้หลายอยู่เขาเอาแล้วเมื่อวานนี้เป็นรถละ
เขาก็เที่ยวมากกับมาแวะเอา
เอออันนี้ก็เอาไปใช้ก่อนเบื้องต้น ถ้าผ่านมาตรงว่าก็ไว้เอา
อันทางแรกมันมีมีฝาข้างนอกเอาเมื่อ
โอ้คนไม่รู้เห็นไหมคนเจ้าก็มาอยู่บ้านของเอามือฮือน้ำ
เออถ้าถ้าแม่พีผ่านมาก็เอากลับ
อืมเมื่อวานนี้มาอยู่ถ้ารู้ก็เอาไปเพราะว่ามันมีช่วงเล้ง
อืม โอ้แกเพิ่งเลือกเมื่อเมื่อเช้านี่บอเมื่อวานนี่บอ
อ๋อบอก โอเค
ไปทางงานเรากลับ
ไป
อืม มากับแม่พีนะคะ โอ้ร้อนมาก
ค่ะมาด้วยกันมาช่วยกัน แต่ไปจับได้สองเส้นเต็มรถเลย
เต็มรถแล้วนะคะ
ไว มันแดดร้อน
ไวมาก
มันชิ้นใหญ่
มันชิ้นใหญ่มันก็เลยเต็มเร็ว ถ้า
น่าจะ
ถ้าเป็นยางมอเตอร์ไซค์มันก็นานเต็มอยู่เลยเนาะ
เออ
ใช่
แต่ยางมอเตอร์ไซค์เนี่ยหายากใช่ไหมพ่อเปา
หายาก
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ได้โซนเตางอยเดี๋ยวเราจะไปเขาวงเนาะพ่อ
แล้วไปทั่วแล้วเอาไป
แต่ว่าต้องหานะคะ ยังไงก็ได้ใช้ยางลุงพลบอก
อ๋อต้องได้ใช้ใช่ไหมยางมอเตอร์ไซค์
ยางมอเตอร์ไซค์ก็สำคัญ ยางรถยนต์ก็เหมือนกัน เราก็เอายางรถยนต์นี่น่าจะใช้อยู่
อ๋อ
วันนี้เราก็เอามา น่าจะได้อยู่สามรถได้ตรงนี้นะสามคันรถ
แมน
เพราะว่ามันเต็มเร็วค่ะ เอฟ ซี ทำเอ่อเราก็หาอะไรก็หาได้ก็หาช่วยกันเนาะ
จ้ะ
เพื่อองค์ปู่นะคะ แต่ยังไม่พอเนาะยางเอ่อ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ยังไม่พอนะคะ
ยังยังเยอะอยู่
เดี๋ยวค่อยหาอีกนะคะ
แต่วันนี้ก็จะได้ใช้ยางรถยนต์ก่อน
อ๋อ
อืมเพราะว่ายางมอเตอร์ไซค์เราเอาไปรถหนึ่งนะหมดแล้วได้เหลือ
เพราะว่า
อืม
น้อยเดียว เพราะว่ามันก็จะเป็นห้าห้าห้า
แต่ถ้าถ้าถ้ามัดง่ายเนี่ยยางมอเตอร์ไซค์มัดง่ายเนาะพ่อเปาเนาะเพราะมันเส้นเล็กกว่ากัน
มัดง่ายมันเล็ก
แต่ แต่หลังจาก ตรงตัวไปนะก็มันต่ำก็ใช้ยางรถยนต์มัดก็ได้อืม
อ๋อแต่มีหางยางรถยนต์เนาะ
เอาเอาขนาด
อืมคือมันจะได้รองรับเนาะ
ใช่รองรับข้างๆ
อ๋อ อืมอืม
อันนี้มันสูงแล้วก็เลยต้องใช้ยาง
อืม
มอเตอร์ไซค์เนาะ
มอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันหนักในการยื่นเลย
อืม
ใช่ค่ะ ของทุกอย่างนี้มีประโยชน์หมดนะคะ
แล้วก็เอาฟางยัดให้มัน ให้มิดชิดให้มันแน่นครับ
แล้วก็เอาเอาฟางยัดเข้าไปเสริมแล้วก็ผ้าด้วย
อืม
ผ้าห่มอืม
ใช่ไหม โอ้
ปิดท้ายด้วยผ้าขาวนะคะ
อืม
ผ้าขาวคลุมอีกรอบ ก็ประมาณนี้ล่ะ
ผ้าผ้าขาวคลุมเสียนใช่ไหมคลุมเสียนองค์ปู่
จ้า
คุมหมดนะ
คลุมหมดทุกอันทุกชิ้นแล้ว
คลุมหมดทั้งอื ม
เพราะว่ามันจะมีอยู่ห้าช่วงก็เลยต้องใช้ยางทุกทุกทุกช่วงนะ เพราะว่ามันจะดามไว้กับเหล็ก
อ๋อทำทำเป็นห้าช่วง
ค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังเร่งรีบกันอยู่ช่างก็มาเพิ่มอีกสองนะคะ
อืม
วันนี้ ก็คุณชัยพูดอยู่
เพราะว่า เร่งให้เสร็จเร็วเนาะ
ค่ะ
ช่างก็ทำงานเต็มที่นะคะ ทั้งวันนะคะตอน
เต็มที่แดดไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อน
ตอนเย็นก็นู่นนะคะ
ก็เพิ่ง
สองทุ่มค่อยพัก
เพิ่งจะพักกินข้าวบ่ายโมงนี่นะ
จ้ะ
ขึ้นแล้วนะเขาก็ขึ้นอีกละ พักกินข้าวแป๊บเดียวขึ้นอีกแล้วค่ะนะคะ
ข้าวอิ่มก็ขึ้นทำงานเลย
ส่วนเราก็ขึ้นไม่ได้อย่างเช่นพ่อก็นี่แหละค่ะก็มาหายางรถยางอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ
เฮ้ยเรางานไม่เป็นงานเชื่อมงานนั่น
ช่วยเหลือคนละอย่างกันไปเนาะ พ่อให้พ่อเชื่อมมันก็ไม่เป็นแล้วมันสิขาดเบิดเท่านั้นแหละ
นี่ก็เป็นหูจังวงจังเวงเลย
ต้องให้งานช่างที่เขาถนัดเนาะ พ่อเปาก็เอาแบบนี้ก็แล้วกันไปหายางให้
จ้า ไปหายางนี่แล้ว
ก็เป็นธุระ
เวลาเขาต้องการอุปกรณ์อะไรเราก็จัดสรรให้มันก็
คนละอย่าง จ้ะ
เพราะว่าเรารู้จักคนเยอะไม่ว่าจะเป็นเขาวงก็ตามไม่ว่าเตางอยก็ตามเนาะ
อืม
มีเพื่อนเยอะ
นี่ร้าน ร้านนี้ก็เยอะอยู่
แกบอกว่าร้านนี้ก็เยอะเดี๋ยวจะชวนแม่พีกับย่าชีมาค้นเอา
อ๋อ อ่าโอเคมาขนช่วยจ้ะ
มาแกให้ไปหาลื้อเอาเลยไหน
เป็นไร บอก
วันนั้นเราก็มาลื้อจนเห็นว่าแมงเงาแมงอะไร
โอ้ไปเรื่อยเลยบอก
แกบอกว่าเอาไปเลี้ยงที่กกอกเลยแต่ว่าเราไม่เอา
โอ้
ต้องต้องหายาชีด้วยถือถุงมือมาลื้อเอาเลยแกบอกหาคนมาเด้อแกบอก
อืม โอ้
เพราะว่าแกก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงดี
อืม
แกแกอะไรเป็นโรคหัวใจนี่แหละแกบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหอมหอมเอาได้สองชิ้นแกบอก
<laughs> ที่เหลือหาเลยเด้อบอก
ถ้ามารอบหน้าแกบอกว่าให้หาเพื่อนมาเลยแกบอก
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็ชวนเพื่อนๆมาหาถ้าไม่ได้จริงๆเนาะ
จ้ะ
ห้วยโหดนี่ก็ยังไม่ได้ถามนะพ่อเนาะ
ยัง
บ้านจันเพนอีกยังอีกหลายบ้านที่เรายังไม่ได้ไปถามนะคะยาง ยางนอกมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะได้ใช้มันง่ายดีเพราะว่ามันยางเล็กแล้วก็เอาเอาไปขนานกับอะไรนะเขาเรียกว่ากระสอบเนาะ มัดมัดรอบใส่กระสอบแล้วก็เอาไป ติดกับองค์ปู่เพื่อไม่ให้มันในกันกระแทก นี่นะคะ นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะวันนี้สามท่านนะคะ
นี่ร้าน ร้านนี้ก็เอาไปหมดแล้วเมื่อวานนี้เพิ่มมา
เอาแล้วร้านนี้ก็เอาแล้วนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อ นะคะนี่ก็